พี่วัดเป็นธุรกิจยานประดับหมื่นล้านนะแต่ก่อนที่เป็นหมื่นล้านตอนนี้พี่วัดผ่านตอนจุดที่เป็นหนี้ถึง900ล้านมาก่อน
ครับ ครับ เราทำธุรกิจด้วยอาจจะใช้คำว่าความโลภอะเนอะแต่มันก็ล้มเหลวอยู่ในห้องสัก3 วันนะผมไม่ออกไปไหนเลย
ทุกครั้งถ้าประชุมทุกคนในองค์กรต้องนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิเพราะงั้น
แล้วเขาบอกว่าคนแก่หลับยากหลับยาก
หลับไม่ลึกหลับยากผมมา5 นาทีผมก็หลับละ
สวัสดีครับมาพบกับหมอซันครับกับพอดแคสต์รายการที่จะพาสมาธิพาให้คุณปลดล็อกชีวิตพิชิตความปวดครับวันนี้ครับหมอซันได้มีโอกาสดีใจมากครับที่จะได้พาทุกคนไปรู้จักกับพี่วัดวรวัฒน์ ชิ้นปิ่นเกลียวครับประธาน CEO บริษัท thai coco จำกัดมหาชนครับวันนี้เขาเป็นคนหนึ่งครับที่ตอนนี้มีธุรกิจระดับหมื่นล้านแต่คุณรู้ไหมครับว่าเขาเคยมีประสบปัญหาติดหนี้ถึง900ล้านวันนี้ครับเราจะมาถอดบทเรียนชีวิตของเขากันแล้วดูสิครับว่าคุณจะได้ประโยชน์อะไรกันไปก็วันนี้ดีใจมากครับที่พี่วัดให้เกียรติมาให้หมอซันได้มีโอกาส สัมภาษณ์นะครับพูดคุยนะครับว่าเราจะสามารถที่เราจะเอาเรื่องของจิตใจหรือเรื่องของ mindfulness นะครับมาใช้ในชีวิตประจำวันได้
ครับ ครับยินดีครับ
แต่ก่อนอื่นนะผมเคยได้ยินนะครับว่าพี่วัดนะครับประสบการณ์คือมีเป็นนักธุรกิจนะฮะพี่วัดเป็นธุรกิจยานประดับหมื่นล้านนะแต่ก่อนที่เป็นหมื่นล้านตอนนี้พี่วัดผ่านตอนจุดที่เป็น900ล้านที่เป็นหนี้ถึง900ล้านมาก่อน
ครับ ครับ ใช่
ผมอยากรู้ว่าตอนนั้นพี่วัดรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนนั้นผมว่าเราทำธุรกิจด้วยอาจจะใช้คำว่าความโลภอะเนอะ
ครับ
คืออยากจะมียอดขายพันล้านอะนะฮะก็เลยไปกู้เงินมาเยอะ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จริงๆเราทำคนเราไม่ได้ทำ ทุกอย่างได้ นะฮะหมายถึงว่าตอนนั้นทำมะพร้าวแล้วก็
ครับ
เราไปทำสับปะรดนะซึ่งคิดว่ามันใกล้เคียงกันเนาะ
อืม ครับ
นะแต่มันก็ล้มเหลวเพราะว่าเราไม่รู้ว่า key success factor มันคืออะไร
ใช่เพราะตอนแรกผมได้ยินข่าวว่าตอนแรกพี่วัดทำมะพร้าวก่อนแล้วเห็นเหมือนมีสับปะรดเขาทำกันเยอะพี่วัดก็เลยลงไปทำครับ
ใช่ ก็ลงไปทำเพราะว่าตอนนั้นอุตสาหกรรมสับปะรดมันใหญ่กว่า
ครับ
นะฮะก็เลยเอา เหมือนว่า
แล้วมันเกิดปัญหาขึ้นยังไงครับพี่วัด
จริงๆแล้วคนทำสับปะรดเนี่ยจะต้องเงินเย็นๆอ่ะเงินเย็นๆก็หมายถึงว่าคุณจะต้องไม่รีบขาย
ครับ
นะฮะแล้วก็วัตถุดิบถูกคุณเข้าไปซื้อแล้วคุณก็ผลิตเก็บไว้แล้วคุณก็ต้องขายตอนแพง
อืม ครับ
งั้นคนที่ไม่มีเงินเนี่ยนะจะโดน force sell force sell หมายถึงว่าคุณต้องขายทุกวันอ่ะ
อืม ครับ
ไม่งั้นไม่ได้เงินมาหมุน นะฮะเพราะงั้นเนี่ย มันก็เลยขายราคาไม่ค่อยดีพอไม่ดีปุ๊บเนี่ยมันก็ขาดทุน
cash flow มีปัญหา
ใช่ ใช่
แล้วตอนนั้นผมอยากรู้พี่วัดรู้สึกไงบ้างครับ
ตอนนั้นก็
เครียดไหมฮะเสียใจดราม่า
ผมว่ามันเหมือน หลายๆคนคงผ่านการอกหักอะเนาะ
ครับ
เคยอกหักไหมแล้วก็แบบว่า
เคยครับ
เออเออแล้วก็แบบหมดเรี่ยวหมดแรง
<laughs> โดนเลย ครับครับ
เอออะไรทำนองนั้นอะนะฮะหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วก็
ครับ
ผมจำได้ว่า อยู่ในห้องสัก3 วันนะผมไม่ออกไปไหนเลย
ครับ
มันเหมือนคนอกหักอะไม่กินข้าวไม่อะไรเลย3 วัน นะครับตอนนั้นเกิดสภาวะแบบนั้นนะครับ
โอ้คือถ้าเป็นผมผมไม่รู้ผมจะอยู่ได้ยังไงนะก็ต้องอยู่เป็นหนี้ถึง900 ล้านก็เลยอยากรู้ว่าพี่วัดตอนนั้นใช้ใจรักษาไหมครับหรือว่ามันทำยังไงให้มันผ่านไอ้จุดภาวะนั้นมาได้
จริงๆเราก็ไม่
ตอนนั้นเราเริ่มรู้จักเรื่อง
ต
mindfulness หรือยังครับ
อนนั้นไม่รู้จักอ่ะ
ครับ
ผมก็ไม่รู้จักอย่างเดียวที่เรา ทำก็คือว่า คือผมว่าพลังใจเป็นเรื่องสำคัญแต่ตอนนั้นอ่ะเรื่องใจเรื่อง
ครับ
mindfulness เรื่องอะไรเราไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเลย
อ๋อตอนนั้นพี่วัดยังไม่รู้จักผมนึกว่าพี่วัดเริ่มรู้จักจากตรงนั้น
ยังไม่รู้จักฮะ มันก็แค่ว่ามันมีจุดประกายให้เรามีกำลังใจอ่ะ นะฮะว่าเอ้เราต้องสู้ต่อไปนะเพราะว่าตอนนั้นลูกยังเล็กไง
อ๋อครับ
ลูกก็สักลูกยังเรียนประถมอยู่เลยอ่ะ
ครับ
นะฮะแล้วลูกต้อง4 คนอ่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ลูกน้องอีกต้อง1,000 คนอ่ะ
อืม
คือถ้าเราแบบว่าเราไม่สู้สักคนหนึ่งเนี่ยนะฮะมันทุกอย่างมันก็ล้มเหลวหมดเลยมันก็ไปไม่ได้อ่ะ นะตอนนั้นเราก็เหมือนว่าเอ้ยเราก็ต้องสู้เพื่อครอบครัว
มองว่าต้องสู้
นะฮะตรงนั้นนะครับแล้วก็จะมีลูกน้องหลายคนโทรมาเราก็เอ้ยเราจะมาอ่อนแออย่างงี้ไม่ได้นะอะไรเงี้ยเราก็ต้องมี
ครับ อืม แล้วไม่กลายเป็นไอ้กดดันขึ้นมาล่ะครับฉันยังเอาไม่รอดเลยแต่ฉันต้องมาดูแลคนอีกตั้งพันกว่าคนต้องดูมัน
พลังใจขึ้นมา ผมว่ามันก็กดดันนะแต่ความรับผิดชอบมันเหนือความกดดันไงความรู้สึกของความรับผิดชอบมันเหนือความกดดัน
ครับ อ๋อครับ แล้วพี่วัดผ่านช่วงนั้นมายังไงฮะ
ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมคือผมชอบเรียนอยู่แล้วผมก็ไปเรียนที่ที่หนึ่งอ่ะ
ครับ
สอนเกี่ยวกับ น่าจะเกี่ยวกับตัวตนเรานะสอนเกี่ยวกับคล้ายๆผมว่าคล้ายๆน่าจะเป็นศาสนาพุทธนะเป็นเต๋าเป็นอะไรพวกเนี้ย
อ่า ครับ ครับ
นะฮะมันก็ทำให้เราเนี่ยมันมีพลังใจคือเขาสอนเรื่องพลังใจนะฮะมาตลอดนะฮะผมก็ได้เข้าไปศึกษาว่าเพื่อนชวนไปก็ไปงั้นแหละนะ
อืมสอนเรื่องอะไร
ฮะแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยนะฮะ คือระหว่างการที่เราเอาบริษัทเข้าฟื้นฟูเนี่ย
ครับ
มันจะต้องมีขึ้นศาลจะต้องปรับปรุงโครงสร้างมาเลยเยอะเลยเอาคนออก
ครับ ครับ
30% มันคือปัญหามันรุมเร้า
เยอะมากครับ
แต่ตอนนั้นน่ะผมคิดว่า ตรงเนี้ยช่วยผมได้เยอะเลยนะช่วยให้เรามันมีพลังขึ้นมามันเหมือนว่ามันค
อืม พลิกเลย
ุณมีที่ชาร์จพลังตลอดเวลา นะเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเราเจอปัญหาพวกเนี้ยบางทีมันสะสมนะ
อืม ครับ
แล้วมันก็ค่อยดาวลงไปเรื่อยๆแต่อันเนี้ยเราได้มีพลังขึ้นมาทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์
ใช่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  ครับ อื
มันก็มีแรงต่อสู้ตรงเนี้ยนะฮะแล้วก็
ม ครับ
ตรงนั้นกิจกรรมตรงนั้นสัก5 ปีนะ
ทำอยู่ตลอด
คือ ใช่คือผมโทคือระหว่างการปรับปรุงหนี้แล้วก็ ปรับโครงสร้างทุกอย่างเนี่ย
ครับ
ใช้เวลา5 ปีนะมัน5 ปีนี่มันเหมือนว่ามันต้องใช้พลังเยอะพลังใจอ่ะคุณต้องมีพลังใจเยอะ
มีใคร support พี่ไหมครับหรือว่าก็คือ
ตอนนั้นผม
support ตัวเอง
คือผมขึ้นไปตอนนั้นผมเป็นโค้ชแล้วไง พอเป็นโค้ชแล้วเนี่ย
เอ้าตั้งแต่ตอนนั้นเหรอครับ
พอผมไปเรียนปีหนึ่งแล้วอีกปีผมก็เป็นโค้ชพอเป็นโค้ชเนี่ยมันรู้จักให้พลังตัวเอง
ครับ อ๋อ
แล้วก็มีมัน
ผมว่ามันแปลกมากเลยนะเพราะว่าจริงๆ
มันให้พลังตัวเอง
เดิมเราอ่ะไม่คือผมรู้สึกว่าโค้ชคือตัวเองอะไรนะเราต้องมีพลังมากๆเราถึงจะไปแบ่งปันพลังได้
ใช่ใช่
แต่ตอนนั้นพี่วัดอยู่ในเฟสที่มันไม่น่าจะมีพลัง
ใช่
ไม่น่าจะมีอารมณ์ที่จะไปโค้ชใคร
แต่ เรามาฝึกแล้วเรามีพลังไง
อ๋อครับ
เรามีพลังทุกวันเราสร้างพลังทุกวัน
ครับ
นะฮะเพราะเรา อย่างน้อยเราก็ต้องไปสอนคนไปโค้ชคนเนี่ยเราก็ต้องมีพลังทุกวัน นะฮะมันก็เหมือนว่าผมมีวิธีฮิวใจขึ้นมาฮิวใจไม่ว่าสร้างพลัง
โดยอัตโนมัติ ให้ตัวเอง
ให้ตัวเองอีกใช่
ว้าว
ใช่ตอนนั้นผมมีวิธีตรงนั้น
ครับ แล้วมันเป็นเหตุผลไหมทำให้จากที่ตอนแรกเป็นหนี้ถึง900ขึ้นมาเป็นกลายเป็นติดบวกเป็นเวลตอนนี้คือเข้าตลาดเป็นหมื่น
ใช่ ใช่ใช่เพราะงั้นเนี่ย ใช่ เวลาเราแก้ปัญหาปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะกลับมาโฟกัสงานของเรา ทุกอย่างมันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อืม อืม
นะแล้วมันก็แก้หนี้ได้ทั้งหมดฮะแต่ทั้งหมดนี่ผมแก้หนี้ตั้ง10 ปีนะ ผมก็จะผ่อนหมดกว่าชนะจะเนี่ย10 ปี
ต้องอยู่กับความรู้สึกแต่ว่าตอนนั้นคือไม่ได้เครียดคิดว่ายังไงเดี๋ยวมันก็จบ
ไม่ไม่ ใช่ใช่
อ๋อ
นะฮะมันอาจจะเป็นความเชื่อความศรัทธาผมอย่างหนึ่งว่าเอ้ยเราเดี๋ยวมันก็จบ
เฮ้ยดีจังความเชื่อ
อ่า
พี่วัดไปเอาความเชื่อนี้มาจากไหนครับ
คือตอนนั้นนะผมเชื่อว่ายังไงเนี่ยนะฮะ เรามันเหมือนว่าคนขยันทำงานทำดีได้ดีอย่างเงี้ยเราก็ทำทุกวัน
ครับ ครับ
นะฮะแล้วมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ นะคือจริงๆแล้วมัน
พี่เชื่อว่าทำดีได้ดีอ่าฮะ
ใช่ทำดีได้ดีนะฮะแล้วก็เราขยันอดทนยังไงเราก็ประสบความสำเร็จ เราต้องมีความเชื่อตรงนั้นคือถ้าไม่มีความเชื่อเนี่ย มันจะเหมือนว่ามันไม่มีที่ยึดเหนี่ยวแล้วมันก็ดาวลงมาใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
มันก็ดาวลงมานะครับครับ
ใช่ครับ แต่คนเราจะอยู่จะไปสร้างความเชื่อขึ้นมาได้ยังไงผมคิดไม่ออกว่าพูดตรงๆว่าผมคิดไม่ออกว่าถ้าผมอยู่ในเฟสนั้นผมจะไปสร้างความเชื่อผมจะรอดจากตรงนี้ได้ยังไง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่คือต้องเชื่อ
ไม่รู้อ่ะฉันต้องเชื่อไว้ก่อน
ไม่รู้ว่าฉันต้องเชื่อไว้ก่อนนะฮะแล้วเราก็อดทนแล้วก็ทำงาน
อืม แล้วพอมาเป็นตรงนี้หมื่นล้านแล้วเป็นมันเหนื่อยกว่าเดิมไหมครับหรือมันมีภาระเพราะผมรู้สึกว่ามันคนละอารมณ์กันละครับ
ครับคื อหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ มาศึกษาเรื่องพุทธศาสนา
ว้าว
ว่าจริงๆแล้วไอ้สมาธินะฮะ
อ๋อ
วิปัสสนาเป็นยังไงนะฮะไม่มันดียังไงเหรออะไรเงี้ย
ครับ ครับครับครับ
นะพอเราศึกษาปุ๊บเนี่ยนะฮะเราก็เริ่มฝึกนั่งสมาธิ
อืม
นะฮะเราก็ฝึกมีสติ นะฮะ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมมาเติบโตนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วธุรกิจเนี่ย โอ้ธุรกิจหลักร้อยยังเหนื่อยเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
หลักพันก็ยังเหนื่อย
อันนี้หมื่น
ไอ้นี่หลักหมื่น
ใช่ครับ
มันมีปัญหาถาโถมเข้ามาทุกวันแหละ
ใช่ครับ
มีปัญหาทุกวันนะเวลาคนเรามีปัญหาเนี่ยมักก็จะ เครียด
ถูก
นอนไม่หลับ
ครับ
นะฮะสารพัดแหละ ออกอารมณ์ไปกับลูกน้อง
โอ้แน่นอน
ทะเลาะกับคนโน้นคนนี้พังหมดเลยอะนะฮะแต่
เพราะเหมือนพอเป็นเครียดได้ยิ่งแย่
ใช่ใช่
แล้วพี่วัด
ใช่แต่ตอนนี้เรามีหลักไง นะตั้งแต่ผมนั่งสมาธิเนี่ย
อืม
นะเราก็ฝึกสติผมมาเนี่ยนะฮะ นั้นเวลาผมฟังอะไร ผมก็ไม่เครียดอ่ะ เพราะผมใจเป็นกลาง
อืม
บางอย่างมีปัญหาผมก็ปล่อยวางได้
อืม
นะคือปัญหาเราก็เข้าใจมันนะมีปัญหาเดี๋ยวมันก็หายไป
ครับ
นะฮะเราก็ปล่อยวางมันได้นะฮะอย่างเงี้ยคือถ้าบอกว่าหลักพุทธศาสนาคืออะไรฮะถ้าบอกว่าไตรลักษณ์ก็คือทุกอย่างมันเป็น
อ๋ออนิจจังทุกขังอนัตตา
ใช่
ครับ
มัน
เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
ดับไป
อ่า
เดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็มาใหม่เดี๋ยวมันก็หายเพราะงั้นเนี่ยมันเหมือนว่าเราปล่อยวางมันอะ
อืม
เพราะคุณรู้มาพรุ่งนี้มันก็ไป หรือพรุ่งนี้ไม่แก้ปัญหาพรุ่งนี้ไม่ไปมันก็วันอื่นก็ไป
ครับ
นะฮะก็แค่นั้น
อืมแต่ปัญหามันน่าจะมีทุกวัน
มีทุกวันนะ
เรื่องคน
เรื่องคน
เรื่องของproduct ที่พี่วัดต้องส่งออกต่างประเทศหลายๆอย่างเรื่อง
ใช่เรื่องคน ใช่เรื่องเครื่องจักรเรื่องการตลาดเรื่องอะไรมีทุกวันอะ
เครื่องจักร
เรื่องเงินไม่พอนั่นนี่นั่นนี่มีทุกวัน
ก็คือสามารถ manage ได้
ใช่ ใช่เราก็ไม่เนตของเรานะฮะ
เพียงแค่ คือพี่วัดปล่อยวางได้ทุกเรื่อง
ปล่อยวางได้ผมว่าการปล่อยวางนี่เป็นเรื่องสำคัญ
ขอโทษครับพี่วัดเคยเครียดไหมครับเคยใช่ไหมครับ
เคยแต่ผมอาจจะ เครียดสั้นๆน่ะ
อ่า
เครียดสักวันสองวันแล้วผมก็กลับมา
อ่าฮะ ไม่ค้าง
ใช่ไม่ค้างนะฮะก็คือว่าเรา
อื ม
หลายๆคนที่เครียดยาวเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มาหาทางออกไม่ได้แต่ผมเครียดวันสองวัน
ใช่ แล้วก็วนอยู่อย่างนั้นแหละฮะวนอยู่อย่างนั้นวนอยู่อย่างนั้นอืม
ใช่ ใช่อย่างผมนี่ผมเครียดแป๊บเดียว แล้วผมก็กลับมาส่วนใหญ่ผมก็กลับมาฟังเรื่องว่าเอ้ยทำไม
อืม
ฟังอาจจะคล้ายๆพระหรืออะไรสักอย่างอะ
ครับ
ว่าจริงๆความเครียดพวกเนี้ย นะฮะมันเกิดจากอารมณ์ของเรา ความคิดของเราใช่ไหมฮะ
ที่เราปรุงแต่ง
ใช่
อ๋อว้าว
ที่เราปรุงแต่งขึ้นมาถ้าตรงเนี้ย
อ่าจริงจริงจริงครับ
ถ้าเราไม่ปรุงแต่งมันนะฮะมันก็จบ
ครับ อืม
นะแต่พูดง่ายทำยาก พูดง่ายทำยาก
<laughs> อาจารย์ครับ
นะฮะแต่ถ้าเราได้นั่งสมาธิแล้วฝึกสติเนี่ย
ครับ
มันก็เหมือนว่ามันมีคนมาเห็นอารมณ์เรามันมีคนอีกหนึ่งคนน่ะหมายถึงเขาเรียกว่าตัวรู้อะเนาะมานั่งมองเราว่าเฮ้ย
อ๋ออ่าอ่าอ่า ครับ
เราเครียดแล้วนะไอ้นี่คิดไปปรุงแต่งไปนะฮะ
ครับ เหมือนมาจับเราอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่มามองเราอะ
ครับ
นะเหมือนผมถอดอีกตัวหนึ่งผมไปนั่งอย่างหมอซันเงี้ย
ครับ
แล้วมองกลับมาว่าเฮ้ยมึงเครียดทำไมอะไรไงเนี่ย มัน
เหรอฮะมันจะเกิดความรู้สึกกันได้เลย
ใช่มันจะเกิดความรู้สึกอย่างนั้น
อ๋อแล้วมันก็จะวางได้
นะฮะ ใช่ นะฮะแล้วก็ปล่อยวางได้แล้วก็เราพอเรารู้ตรงนี้เรารู้ตัวเราก็พิจารณาว่าจริงๆมันก็เดี๋ยวมันก็ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็ดับไป
อืม
นะทุกอย่างก็เป็นแบบนี้แหละ
อืม สุดยอดเลยครับแล้วเท่าที่ผมทราบมาว่าพี่วัด
นะครับ
<coughs> เอาเรื่องของการนั่งสมาธิ
ครับ
มาใช้ในการให้ในองค์กร
ครับ
นั่งสมาธิด้วยอันนี้จริงใช่ไหมฮะ
ใช่ จริงๆฮะจริงๆองค์กรผมเนี่ย
ครับ
ก่อนประชุมเรานั่งสมาธิ5 นาที
ครับ
คือ5 นาทีเนี่ยทุกคนจะสงบหมดเลย
อืม
สมมติว่าถ้าเขาไปมีปัญหาที่บ้านหรือมีปัญหาการประชุมที่แล้วอะไรเงี้ยเวลาเขานั่งสมาธิก่อน ก่อนประชุมเนี่ยเขาก็จะสงบลงสงบลงก็คุยกัน
ครับ
นะง่ายขึ้นคราวนี้มันมีวิทยาศาสตร์นะอันนี้วิทยาศาสตร์เขาบอกว่าคนที่นั่งสมาธิ
อ่า
ด้วยกันเนี่ย
ครับ
คลื่นสมองมัน จะประสานกันได้
โอ้เพิ่งรู้อันนี้ผมยังไม่ศึกษาตรงนี้โอ้
เออ มันจะขึ้นสมองเดียวกัน
ครับแล้วมันทำให้มัน
พอขึ้นสมองเนี่ยมันคุยกันง่าย
อ๋อเหรอฮะ
เพราะบางคนปี๊ดบางคนอยู่ตรงเนี้ยมันคุยกันไม่รู้เรื่องไง
อ่า ครับ
คลื่นสมองบางคนก็กำลังเครียดหรือกำลังตื่นเต้นเนี่ยคลื่นสมองก็จะมันก็จะขึ้นไปความถี่สูงๆใช่ไหม แต่คนที่นั่งสมาธิเหมือนกันหมดเนี่ยมันก็ขึ้นสมองตรงนี้
อืม
ขึ้นสมองมันถึงเว็บเดียวกันอ่ะคุยกันง่าย
ครับ แล้วต้องนั่งด้วยกันไหมครับ
บริษัทผมคุยกันง่าย นั่งด้วยกันก็นั่งด้วยกันนะเพราะนั่งทุกคน
เหรอฮะไม่ต้องเอาไปใช้บ้าง
นั่งทุกคนเพราะขึ้นสมองก็เว็บใกล้ๆกันก็ไม่ทะเลาะกัน
อืม ครับ
เอออันเนี้ยผมมีคนมาเล่าให้ผมฟังว่าพี่วัดรู้ได้ยังไงมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์เลยนะอะไรเงี้ยเออเรา
เอออันนี้ ผมไม่รู้ อ๋อคือเขาตรวจขึ้นสมองเลยว่าสมมติเอามานั่งใกล้ๆกัน
ใช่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 
อ๋อ
อ๋อมีหมอคนหนึ่งนะเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยที่อเมริกาเขาพิสูจน์มา
ครับ
อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเขามาเล่าให้ผมฟังบอกว่าเออเนี่ย
แต่ว่าคือเขาบอกว่าอาจจะ ครับ แสดงว่าทุกครั้งถ้าประชุม
บอก ค่ะ
ทุกคนในองค์กรต้องนั่งสมาธิแล้วเราค่อยคุยกัน
นั่งสมาธิ ใช่ทุกครั้งที่ประชุม
ว่าดีมากเลยอ่ะ
วันหนึ่งเนี่ย สมมติผมประชุมสี่หนผมก็นั่งสี่รอบอ่ะ
ครับ สี่รอบเลยเหรอครับ
เออนั่ง5 นาทีสี่รอบ
เดี๋ยว <laughs> คือปกติถ้าคนอย่างนี้เวลาทำมันทำงานเวลาทุกนาทีมีค่า
อืม
แสดงว่าพี่วัดให้ความสำคัญในการนั่งสมาธิ
ใช่
แล้วยังให้ของให้ลูกน้องในองค์กรนั่งสมาธิ
ใช่ครับ
เพราะสุดท้าย result มันจะดีกว่า
result ดีกว่า
ดีกว่า
แม่นยำกว่าโฟกัสกว่า
อืม
ใช่ไหมดีกว่า
ครับ
คุณประชุมแล้วคุณทะเลาะกัน บางคนก็ไม่โฟกัสเลยบางคนก็ประชุมไปก็ทำคอมไปนั่นนี่นี่นั่นดูมือถือไปผมไม่ให้เลย
อืม อื
ทุกคนต้องโฟกัส
ม ครับ
แล้วทุกคนก็จะหา solution ในการแก้ปัญหาได้ดีครับ
อืมแล้วก็เลยองค์กรก็เลยไปได้
องค์กรก็เลยไปได้แล้วก็ผม
ทุกคนเลยไหมครับทุกเลเวลเลยไหมครับ
ทุกคนฮะทุกเลเวลทุกเลเวล
ตั้งแต่ข้างบน
ใช่ทุกเลเวลเลย
นั่งสมาธิหมด
ใช่นั่งสมาธิหมดเลยคือเราไม่คิดว่ามันเสียเวลาหรอก
ครับ
นะเพราะว่ามันได้โฟกัสมันได้ คุณภาพมันได้คุณภาพมากกว่า
นี่เป็น culture บริษัทเลย
ในการทำงาน ใช่เป็น culture บริษัทผม
ทำมานานแล้วป่ะครับพี่วัด
น่าจะทำมา10 ปีแล้วมั้ง
ผมถามจริงตอนให้ทำตอนแรกลูกน้องไม่ต่อต้านเหรอครับ
โหต่อต้านมากมันจะนั่งทำไมมันก็
<laughs> อันนั้นแหละสิฮะ
ยุกยุกยิกยิกมันนั่นนี่นี่
เดี๋ยวถ้าผมเอ้ยผมจะเอ้ยถ้าเป็นผมผมจะไปกับน้องเนี้ยเออ
เออมันก็ยุกยุกยิกยิก
เออ
ต่อเดี๋ยวนี้นะ มันไม่นั่งสมาธิมันคุยกันไม่รู้เรื่อง มันเหมือนว่ามันไม่นิ่งอ่ะมันขาดอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
นะนี่ก็เป็น culture ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างดีนะ
สุดยอด
ฮะฮะฮะครับ
ดีจัง ครับแล้วเรื่องการนั่งสมาธิพี่วัดเคยเอามาใช้ในการดูแลสุขภาพร่างกายยังไงบ้างไหมครับ
จริงๆปัญหาของคนทั่วไปเนี่ย
ครับ
นอนไม่หลับ
ใช่
คราวนี้
คนไข้ผมนอนไม่หลับเต็มเลย
นอนไม่หลับเยอะแยะเลยเพราะงั้นเนี่ย
ครับ
การนอนไม่หลับนะฮะหรือการนอนไม่พอหรือคนไม่หลับลึกเนี่ย ส่งผลต่อสุขภาพ
ครับ
เยอะมาก
ครับ
นะฮะเช่นตื่นเช้ามาคุณยังมึนๆอยู่ยังง่วงนอนเนี่ยแสดงว่าคุณหลับไม่ลึกใช่ใช่เพราะงั้น
ครับ หลับไม่หลับไม่ลึก แล้วเขาบอกว่าคนแก่
คน
หลับยากหลับยาก
หลับไม่ลึกหลับยากใช่ใช่
พี่วัดมีปัญหาเรื่องการนอนไหมฮะ
ไม่มีเลยผมมา5 นาทีผมก็หลับละ
ดีจัง
ใช่ใช่
ทั้งที่ทุกวันปัญหารุมเร้าขนาดนี้
ใช่5 นาทีผมก็หลับแล้วเพราะว่าคืองี้การนอนเนี่ย
ครับ
จิตมันต้องนิ่ง
อืม
จิตมันต้องนิ่งถูกต้องไหมแต่จิตเราเนี่ยมันชอบคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ปรุงแต่งนั่นปรุงแต่งนี่มันก็เลยไม่นิ่งมันฟุ้งซ่าน
อื
นะฮะแต่ผมสามารถควบคุมจิตใจผมให้มันผูกกับอะไรสักอย่างหนึ่ง
ม เช่นได้ไหมฮะ
ผูกกับลมหายใจ
อ๋อที่เขาบอกนาปานสติ
เวลาเรานั่งสมาธิเราก็ผูกกับลมหายใจ
อ่าฮะ ผูกลมหายใจครับ
มันแวบไปแล้วก็จับกลับมามันแวบไปแล้วจับกลับมานะเพราะงั้นผมฝึกจนกระทั่งแบบว่าเอ้ยผม คุมจิตใจผมได้เพราะจิตใจเรามันนิ่งอ่ะมันก็หลับ
ครับอ๋อจริงเพราะว่าเวลาคนที่นอนไม่หลับส่วนใหญ่คือกังวลเครียดคิดนู่นคิดนี่คิดนี่เฮ้ยแก้ปัญหานั้นฉันยังไม่แก้เลยปัญหานี้จะแก้ยังไงดี
มันก็หลับแค่นี้เอง กังวลเครียดคิดโน่นคิดใช่ถูกต้อง ใช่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  เพราะจิตมันไม่นิ่งอ่ะ
อ๋อ ครับ
จิตไม่นิ่งก็ไม่หลับ
อืม
นะฮะ
แสดงว่าคุณภาพการนอนของพี่วัดไม่มีปัญหาเลย
ดีมากเนี่ย
ต่อให้อายุเยอะ
ผมวัดทุกวันเนี่ยไม่ หลับลึกทุกวันเลย
นั่นแสดงว่าก่อนนอนพี่วัดนั่งสมาธิไหมครับ นั่ง
นั่งนั่ง
นั่งแล้วก็เหมือน
นั่งสมาธิ
จับที่ลมหายใจ
หรือบางทีก็นอนสมาธิ
แล้วก็หลับไปเลย
แล้วก็หลับไปเลย
อื
นะหรือฟังอะไรก็ได้หรือคุณบางคนชอบฟังอะไรก็ได้ที่ไม่ทำให้เรา
ม
มันตื่นตัวตื่นเต้น นะฮะฟังแล้วสงบ
ครับ
นะเช่นอาจจะฟังเกี่ยวกับ ศาสนาหรือพระหรืออะไรเงี้ยให้จิตเราผูกอยู่กับตรงนั้นแล้วมันก็หลับไปเลย
อืม
ผมสามารถหลับภายใน5 นาทีอ่ะ
สุดยอด
อันนี้ไปถามภรรยาได้ <laughs> เขาบอกเขาหลับแล้วเหรอเขาอยากดู
หลับหลับก่อนอ่าฮะแสดงว่าสมมติว่ามีปัญหาอะไร พี่วัดไม่เคยเอาไว้บนเตียง
ไม่
แล้วปัญหามันยังไม่ถูกแก้นะพี่วัด
เขาปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
อืม
สมมติ
ผมอาจจะ มันจะไปคิดได้ยังไงเนี่ยว่าแบบ
คุณนอ น4 ทุ่มแล้ว 4 ทุ่มจะไปแก้ปัญหาอะไรอ่ะ
ครับ
จริงป่ะ
อ่ะก็ฉันก็ต้องวางแผนว่าพรุ่งนี้ฉันจะต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยหรือเปล่าฮะ
ผมมีเวลาของผม
หมายถึงว่า
คือปัญหาตรงนี้ผมจะทิ้งไว้ แล้วผมเป็นคนตื่นเช้า6 โมงเช้าเนี่ย
ครับ
ผมมานั่งสมาธิ
ครับ
15 นาที แล้วผมก็เริ่มเอางานกลับมาคิด ผมจะเขียนโน่นเขียนนี่เขียนนั่น
อ๋อหมายถึงว่า ไอความกังวลปัญหาที่อย่างเหมือนพี่มีล็อกเวลาของในการ
ใช่
manage มันอยู่
ใช่ผมทิ้งไว้เลยทิ้งเหมือนว่าคุณ
ถึงแม้ว่ามันยังไม่ถูกแก้ถึงแม้ว่าปัญหาที่เร่งรีบ
ใช่ใช่เหมือนคุณทิ้งไว้ในลิ้นชักอ่ะเดี๋ยวเช้าคุณก็เปิดลิ้นชักมาทำงาน
เฮ้ย ได้ด้วยอ่ะโอ้สุดยอดนี่ผมต้องเอาไปใช้
ได้ฮะ จริงจริงๆมันเป็น
อืม
ผมว่ามนุษย์มันมีเขาเรียกว่า prime time นะ prime time ก็คือว่ามันเป็นเวลาที่สุดยอดที่สุดของเราอ่ะคือตอนไหน
ครับ
นั้นเวลาที่สุดยอดของเราก็คือช่วงที่เรา
อ่าฮะ
แบบว่าเรามีพลังก็คือเราหลับมาทั้งคืน
อ่าเหมือนชาร์จแบตเนาะอ่าครับ
นี่นะมีพลังสมองมีนั่นมีนี่เสร็จแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราสงบที่สุด
ครับ
แล้วช่วงเวลานั้นน่ะ6 โมงเนี่ยมันไม่มีใครมาโทรหาเรา ไม่มีใครมากวนสมาธิเราเลย
ครับ อ
ใช่ไหืมแล้วเราก็หยิบงานทั้งหมดมาทำโอ้ดีมาก
ม รอฮะ
1 ชั่วโมงเนี่ยแก้ได้หมดเลย
เอาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเลเวลไหนยากขนาดไหนมัน
แก้ ใช่แวบมันเดี๋ยวก็แวบขึ้นมาแวบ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 มาทำไมเราไม่คิดอย่างนู้นทำอย่างนู้นแก้อย่างนี้ ได้หมดเลย
โอ
งั้น1 ชั่ว้โมงของผมตอนเช้าเนี่ยเป็น prime time ผม
ครับ
นะซึ่งจริงๆผมว่า ทุกคนต้องฝึกที่จะหามันนะเวลาที่สำคัญที่สุดของคุณเนี่ย ในการแก้ปัญหาธุรกิจนะหรือแก้ปัญหาชีวิตอ่ะผมว่า
ครับ
น่าจะหาเวลาที่ดีที่สุดของตัวเอง
โอ้สุดยอด
เพราะคุณลองดูดิพอหลังจากปุ๊บเนี่ยไปทำงานโทรศัพท์เยอะแยะเลยใช่ไหมนั่นนี่นั่นกลางคืนก็เหนื่อยแล้วอะไรแล้วมัน
ดีจัง เอาจริงๆผมก่อนนอนผมยังคิดงานเลย <laughs> ใช่
ไม่ใช่หมดเลย แล้วเราใช้เวลาตรงเนี้ยนะสำคัญมากเลย
อืม ครับ
นะฮะ อันนี้อาจจะบอกเป็นเคล็ดลับของผมเลยอ่ะ
ดีอ่ะดีมากผมเอาไปใช้ว่าเพราะอย่างผมยังต้องถ้าพรุ่งนี้ทำอะไรดูแลของเท่าไหร่ผมยังต้องคิดเลยว่ายังไงแต่ว่าเออ
นะครับครับครับ
พี่วัดเหมือนจัดเวลาได้ดีมาก
คุณคิดตอนนั้นอาจจะแบบอารมณ์คุณอาจจะไม่ค่อยดีคุณเหนื่อยแล้วคุณ
แล้วหลับอาจจะแบบคุณภาพไม่ดีด้วย
ใช่แล้วคุณว่าการแก้ปัญหาคุณดีไหมล่ะคุณคิดตอนคุณเหนื่อยอ่ะ
ผมว่าไม่ดี
ไม่ดีหรอกมันสู้ตอนคิดตอนเช้ามันแบบว่ามันได้พลังมันมีพลังเต็มที่แล้ว นะฮะแล้วอยู่ในความสงบหมดแล้วแล้วเราก็นั่งคิดปัญหาดีมากเลย
ครับ ว้าว โอ้ดีมากครับ
ครับ นี่เป็นเคล็ดลับที่ผมใช้มาเป็น10 ปีแล้ว นะฮะ
ครับ
งั้นมีปัญหาเนี่ยผมจะเฉยๆก็ไม่เป็นไรเก็บใส่ลิ้นชักว่าเดี๋ยวเช้าเราเปิดมา
เดี๋ยว เอาบ้างเอาบ้าง
เช้าเราก็เปิดมาทำ
เก็บใส่ลิ้นชักโอเคฮะ
นะฮะ
อ๋อ
แต่ปัญหาคือคนน่ะเก็บใส่ลิ้นชักเป็นหรือเปล่าก็คือปล่อยวางเป็นหรือเปล่า
ครับอันนี้เลยยากซึ่งการนั่งสมาธิการทำมันก็เลยจะช่วยได้ตรงนี้
นะฮะ ก็จะช่วยได้นะการนั่งสมาธิมันก็เข้าใจอ่ะเข้าใจ
อืม ครับ
นะฮะ
เห็นพี่วัดครับนอกจากพี่วัดต้องทำ ดูแล Thai CoCo เนาะส่งออกมะพร้าวแล้วก็มีดูแลลูกน้องพี่วัดยังมาเป็นโค้ชสอน
ครับ
ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังสอนขออนุญาตทุกคนผมเองก็เป็นลูกศิษย์พี่วัดคนหนึ่งที่เรียนกับพี่วัดอยู่แล้วบอกว่าดีมากผมว่าดีมากผมอยากรู้พี่วัด
ครับ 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 ครับ
ทำไมพี่วัดถึงทำตรงนี้ครับ ทั้งๆที่จริงภาระงานก็ดูเยอะมากแล้วนะแล้วก็ลูกน้องทำไมต้องมานั่งทำอะไรตรงนี้ด้วย
ฮะฮะ ครับ ผมว่า คือผมมองว่า คือ ถ้าเราตายไปแล้วก็สิ่งที่เรามีประสบการณ์ดีๆ
ครับ
เราควรจะแบ่งปันให้เขา และการแบ่งปันครั้งเนี้ย นะฮะมันไม่เห็นมีอะไรเลย คุณไม่ได้ไปแบบว่าต้องไปให้เงินเขาคุณต้องไปเสียหายอะไรคุณยิ่งแบ่งปันคุณยิ่งได้
ครับ อื
คุณยิ่งแบ่งปันคุณยิ่งได้นะเรื่องพวกเนี้ย
ม
เพราะว่าก่อนที่เราจะสอนคนอื่นน่ะตัวเราต้องเป็นก่อน ปากเราพูดว่าคุณปล่อยวางสิ
อืม อ่าอ่าอ่า
คุณนั่นนะแต่คุณไม่ตัวเรายังไม่ปล่อยวางคุณไปสอนเขาได้ยังไงอ่ะใช่ไหม
อุ้ย
มันก็เป็นการฝึกอย่างหนึ่ง
จริงจริง อื
นะเป็นการฝึกอย่างหนึ่งเพราะว่าฝึกให้เรา
ม ครับ
ให้การคงอยู่นะฮะทั้งหมดก็อยู่กับเรา
อืม
นะงั้นผมว่าการที่เราได้ช่วยเหลือคน นะ ได้ชี้ทางที่บอกว่า ถูกต้องเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าแต่ละคนที่เขามาเรียนเนี่ยบางทีเขามองไม่ออก
ครับ
ถามว่าทำไมมองไม่ออกมันก็มีอะไรมาบังตัวเขาอะ
อืม
นะอาจจะเป็นความโลภความโกรธความหลงยิ่งความหลงเนี่ยยิ่งหนักเลย
อืม
บางคนก็อีโก้สูงเขาคิดว่าก็ทำได้
ยังไงฮะ หลงว่าตัวเองเก่ง
ทำเด็กใช่หลงว่าตัวเองเก่ง
อ๋อครับ
หรือหลงไปเชื่อเรื่องนั้นเรื่องนี้ ซึ่งเขาไม่ได้พิจารณาด้วยตัวเขาเอง
อ่า
นะฮะแต่ผมเนี่ยผ่านมาเยอะแล้ว
อืม
ผมจะบอกว่าอันนี้ดีนะอันนี้ไม่ดีนะอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ไม่ได้
คือแบบเอื้อเฟื้อแบ่งปันแล้วก็เป็นด้วย
ใช่เราต้องเป็นด้วย
พี่วัดมีเวลาเหรอครับ
นี่ฮะ วัน
ผมเห็นพี่วัดทำเยอะมากแล้วต้องมาสอนพวกนี้ด้วยนี่คือ
ใช่ใช่ ใช่ อย่างส่วนใหญ่คอร์สผมเนี่ยจะวันเสาร์
ครับ
เสาร์ผมจะไปทำอะไรไปตีกอล์ฟเหรอผมว่า
อ่าฮะ
มันเสียเวลาเปล่าๆเสียเวลาชีวิตเปล่าๆนะ แล้วก็มาทำวันเสาร์ซะ
ครับ
นะฮะแล้ววันอาทิตย์ผมก็พักผ่อนพอแล้ว
โอ้ดีจังแล้ว
นะฮะ
feedback เป็นไงบ้างครับพี่วัดส่วนตัวผมว่าดีอ่ะไม่รู้ว่าเขาหนึ่งว่าแต่ผมว่าดี
ครับ คือผมสอนมาสัก คือมันเริ่มจากผมสอนองค์กรผมก่อน
อ๋อ
คนประมาณ1,000 กว่าคนเนี่ยได้เรียนอย่างนี้ได้เรียนรู้จากสิ่งที่ผมทำหมดเลย
ฮะ ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็ผมก็มาสอน3 ปีละ
ครับ
feedback ดีมาก feedback ดีมากก็คือว่าจริงๆผมไม่ได้ไปสอนอะไรเขาเยอะสอนให้เขาสงบ
ก็คือนั่งสมาธินี่แหละฮะ
นั่งสมาธิ
ครับ
สอนให้เขามีสติ
ครับ
แล้วก็เขาใช้ปัญญาเขาเอง
ฟังดูเหมือนง่ายนะพี่วัด
ใช่บางดูเหมือนง่าย
แต่ขณะที่ผมเรียนผมว่า <laughs> มันจะมา apply มัน
มันใช้เวลามันใช้เวลาเพราะว่ามันก็เหมือนว่า
มันใช้เวลาเออใช่ใช่
ผมมา ซักผ้าให้คุณอะ เพราะคุณเกิดมาเป็นผ้าขาวแต่คุณก็เปื้อนรอยเปื้อนเยอะแยะเลย
ครับ
เปื้อนอีโก้เปื้อนความไม่รู้เปื้อนอะไรเยอะแยะเลย
อ่า อ่าอ่า
ผมมาซักให้คุณซึ่งมันยากนะ
ครับ
คุณจะต้องแล้วคุณก็ต้องกลับไปซักเองจนกว่าผ้ามันจะขาวแล้วก็รับสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเข้าไป ผมว่ามันใช้เวลา
อืม
ใช่ไหมสมมติว่าเราอาจจะเปื้อนเรื่องนี้มาสัก30
อืม
ปีแล้วอะแล้วผมมาเอาออกให้คุณคุณว่ามันจะออกได้ในเวลาเท่าไหร่
ก็ต้องใช้เวลา
ใช้เวลาเหมือนคนเป็นอีโก้อะเขาก็ไม่รู้ตัว อ้าวไม่รู้ตัวมากี่ปี20 ปีแล้วผมจะเอาอีโก้เขาออกมันก็ไม่ง่ายใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
นะอย่างเงี้ยนะฮะแต่เราก็มีวิธีของเรานะฮะ
แต่เหมือนพี่จะสอนให้เรื่องการตระหนักรู้เนาะมันรู้ตัวเอง
ใช่ใช่มันรู้ตัวเอง
ไม่ได้ไปฟอร์สว่าซ้ายหรือขวา
ใช่
ใช่ไหมฮะแต่ว่าอืม
ใช่ใช่แล้วเรา ก็ฝึกให้เขาตระหนักรู้ด้วยตัวเอง
ครับ
ก็คือเรื่องพวกนี้มันเหมือนว่าเราไปยัดเยียดให้เขาไม่ได้หรอก คุณต้องมีประสบการณ์ผ่านด้วยตัวคุณเอง
อ
คุณถึงจะเข้าใจ
ืมอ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 ืม
นะครับพอเขาเข้าใจนะฮะแล้วก็เขาได้ผลลัพธ์ที่ดี
ครับ ครับ
นะเขาก็อยากทำ เพราะงั้นเนี่ยเขาก็ต้องลงมือไปทำเอง
แล้วพอ feedback ดีพี่วัดรู้สึกไงบ้างครับ
อย่างเงี้ย feedback ก็ดีมาก
แล้วพี่วัดรู้สึกไงบ้างครับมันอิ่มเอมมัน
คือตรงเนี้ยมันทำให้ผมว่าเติมเต็ม ที่มีกำลังใจที่จะสอนต่อไป
อืม
นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วผมอ่ะ
ดีมากเลยอะ
ถ้าพูดเรื่องเงินผมไม่จำเป็นต้องมาสอนก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าเรา
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับครับ
นะฮะเราไม่จำเป็นเลย
ครับ
แต่สอนไปเราเติมเต็มเราไปแล้วคนก็เดินกลับมาก็บอกพี่
ขอบคุณผมเองก็ขอบคุณพี่วัดทุกวัน
แบบว่า แล้วก็แบบกิจการเขาก็โตนะ
ครับ
แล้วก็ครอบครัวเขาก็ดีขึ้น
อืม
นะฮะอย่างเงี้ยผมว่ามันทำให้เราเหมือนว่าเราอยากทำต่อ
คือ การทำสิ่งนี้มันเหมือนไม่ได้แค่ช่วยเรื่องมิติเรื่องของตัวเองมันช่วยมิติครอบครัว
ครับ ใช่ใช่
เรื่องของธุรกิจได้ด้วย
ใช่ใช่
อืม
สังเกตดีว่า เรื่องพวกเนี้ยมันจะดีกับครอบครัวก่อน พอดีกับครอบครัวเขาก็จะไปใช้ในที่ทำงาน
อืม
แล้วพอใช้ที่ทำงานบริษัทเขาก็ดี
อืม
นะครับแต่จริงๆดีที่สุดก็คือครอบครัวเขา
อื
นะฮะเพราะมันเป็นคนใกล้ตัวเขาไง
ม ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา
ดีมากเลยครับพี่วัด
ก็ทำแล้วเราก็มีความสุขอ่ะ
ผมจนดีใจที่
นะครับ
<laughs> ได้มีโอกาสได้เรียนแล้วพี่วัดได้สอนอะไรดีๆแบบนี้
ครับครับครับ
ครับ ทิ้งท้ายครับพี่วัดครับผมอยากให้พี่วัดลองทิ้งเป็น take home message สัก3ข้อที่แบบเกี่ยวกับเรื่องของการทำให้เราสามารถเอาไปใช้หรือประยุกต์อะไรแบบในชีวิตประจำวันได้
ครับ
ที่เรารู้สึกอยากจะส่งต่อกับทุกๆคนนะครับ
ครับก็ หมายถึงประโยชน์มันนะเนาะ
ใช่ครับผม
นะฮะคือประโยชน์มันเนี่ยนะฮะผมว่ามันได้กับตัวเราเองก่อนเลยข้อหนึ่งก็คือว่า
ครับ
ทำให้เราเนี่ยจิตใจเราปลอดโปร่ง
ครับ
นะฮะนะจริงๆเราท่องเสมอนะทำแต่ความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้ผ่องแผ้วอยู่เสมอนะเราท่องเลย
อ่า <laughs> ผมท่องตั้งแต่เด็ก ใช่ใช่ข้อสามข้อสามครับ
ใช่แต่เราทำไม่ได้เลยจิตใจให้ผ่องแผ้วเพราะงั้นเนี่ยการนั่งสมาธิมันทำให้เราจิตใจเรา
ทำไม่ได้
นะมันเหมือนว่าเราคุมมันได้เราผ่องแผ้วเสมอเราไม่คิดลบกับมัน
ครับ ครับ
เราคิดอยู่กับปัจจุบันเรานั่นนี่นั่นอันเนี้ยสำคัญมาก
อืม อืม
นะฮะ
ครับ
ว่ามันจะทำให้จิตใจเรา นะผ่องใสอยู่เสมอแล้วอันที่สองเนี่ยมันก็ทำให้สุขภาพเราดี
โดยอัตโนมัติ
ใช่เพราะว่าคุณว่าคุณยิ้มทั้งวันอ่ะคุณคิดดีๆอ่ะกับคุณเครียดทั้งวันอ่ะคุณว่าอะไรดีกว่ากันอ่ะ
อืม อืม ก็ต้องยิ้มทั้งวันเลยครับพี่วัดยิ้มดีกว่า
ก็ยิ้มทั้งวันน่ะนะ ก็ยิ้มไปสนุกไป
<laughs> หัวเราะรัวๆครับ
ใช่ไหมครับนะแล้วอันที่สามก็คือว่า
เออครับ
คุณจะมีปัญญาหรือความคิดที่มันแบบว่าผมว่ามันล้ำลึกกว่าคนอื่น คุณคิดได้เก่งกว่าคนอื่น
อืม
คุณคิดได้ซับซ้อนกว่าคนอื่น คุณคิดได้แม่นยำกว่าคนอื่น นั้นปัญญาเป็นเรื่องสำคัญ
อืม มันจะเกิดขึ้น
มันจะเกิดขึ้น
โอ้
เพราะงั้นเวลาเรามีสติดีๆอ่ะ นะเราปลอดโปร่งเนี่ย
ครับ
คุณว่าคุณ มันจะมีอะไรแวบเข้ามาการแก้ปัญหา
ครับ
การคิด product ใหม่หรือ นะฮะหรือการคิดทำให้มันเติบธุรกิจเราเติบโตผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ มันเป็นเรื่องปัญญา
มันจะเกิดขึ้นมา
มันจะเกิดขึ้นมา
โดยอัตโนมัติ
ใช่
เพียงแค่เราจับที่ลมหายใจ
ใช่ ต้องฝึกนะฮะหมายถึงว่ามันคงไม่ได้บอกว่าทำวันนี้ได้วันนี้นะใช้เวลา
ครับ ครับ ครับ
พอสมควรครับ
ครับ โอ้ก็วันนี้ครับได้ประโยชน์มากๆเลยนะทุกคนครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณพี่วัดมากๆครับที่ให้เกียรติมาให้หมอซันได้มีโอกาสสัมภาษณ์นี้แล้วก็หวังว่าทุกคนคงได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยแล้วเชื่อเลยครับว่าการนั่งสมาธิมันมีประโยชน์ที่พี่วัดบอกจริงอันนี้คือผลลัพธ์ยืนนี่แหละขอบคุณมากครับพี่วัดครับ
ครับ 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 ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ